สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้แม่ใหญ่แต๋นสิพาไปหาหน่อไม้ห้วยครับ งามๆครับหน่อไม้
งามพี่น้อง
หน่ออ่อนๆขาวๆครับอวบๆ นี่ก็ได้หลายเลยครับ สุดยอด เอาสอบมาใส่พร้อม หน่อไม้หน่อไม้
ก็หน่อไม้ป่า น้ำห้วยก็มีพี่น้องน้ำห้วยขึ้น มาเบิ่งมื้อนี้สิได้หลายบ่มื้อนี้ หาหน่อไม้ เต็มสอบแล้วพี่น้องกลับบ้านได้ ใส่รถ
หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ห้วย แม่ใหญ่แต๋นไปหา เกินนี้มันหัวมันคือบ่คือกัน
อ่านี่มันหนอมันเนาะมันบ่แม่น
อันนี้มันเหี่ยวขึ้นไปว่ะ
เหี่ยวป่า
อ่าหน
ไปที่ละ
ู
นี่ครับนี่จะโมงยังนี่ ว่าหาโมงหรือเปล่า
มันสิพอตัว
กันหาโมงก็ไปรถแล้วอยู่ดอกหาโมง
โอ้ย
แม่ใหญ่แต๋นไปหาหน่อไม้มาพี่น้องได้หน่อไม้ห้วยมา
นี่ขั้นไหนไปกัน ขั้นไหนไปกันไป
อีหนูแต่เลิกเรียนมา หนูอิ่มแล้วบ่ข้าวนั่น
ไปเลย
ฮะ
เออครับ
อิ่มแล้วบ่ ข้าวติดค้างนั่น บ่อยู่นำพ่อบ่ หน่อไม้
ก็ดับไปจีล่ะ
ไปก่อนเขาที่เราท่านตีขึ้นไปเลย
หน่อใหญ่ๆหน่อไม้ห้วย
เดี๋ยว
มาหนูมาไปกินบ่นี้ ปอปลาตากุ
เยอะเลยเป็นถาด ใช่ นี่บ่ บอกกับอ้ายบ่ว่าเบิ่ง บอกกับตะวันเบิ่ง
ไม่ใส่
เอาหนูโทรหาตะวันแม่นเด้อ เห็นอยู่บ่เห็นตะวันอยู่บ่
มันเลยมันมา
อุ้ยตะวันมันคือเป็นจั่งซั้น
อุ้ยมันเห็นหนาอย่างแนวนี้
เฮ้ยพอเบิ่งตะวันนี่
บ่มามันแต่ง โทรมาแต่งเธอ
ตะวัน
ว่ามันเห็นดุที่นี่
ตะวันเป็นกะเทย